มาแล้วจ้า แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ลาวคลิปที่ 2 เจอกันช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงนะคะ ตาราง 653 907 เป็นข้างขึ้น สมาชิกจับเด่น 7 แล้วก็เด่น 6 นะคะ โดยส่วนใหญ่เนาะแอดมินก็เลยอ่านในคอมเมนต์คลิปแรกที่ลงให้ค่ะทุกคน เลขตารางตามนี้เลยนะคะ 653 9076 ค่ะแม่น้ำหนึ่งนะคะพี่ๆแอดมินไปเร็วหน่อยเนาะชุดเต็มนะคะ
ดูลาว
ชุดเต็มแม่น้ำหนึ่งนะคะ ใบเต็มซ้ายมือที่ได้นำเสนอให้ไม่เข้า มันจะมีเป็นใบเลขด่วนแล้วกันทุกคน แม่น้ำหนึ่งเขาให้มาวันพุธเข้า 3 ตัวนะคะ แต่ว่าแอดมินไม่ได้นำเสนอให้นะคะส่วนชุดเต็มวันนี้ฟัน0นะคะ86 89 80 69 60 แล้วก็ 90 6 คู่นะคะ 4 ตัวก็คัดเอาเนาะ8690 ค่ะ
ชุดนี้ที่แอดมินพูดถึงเมื่อกี้สายด่วนสปป.รอบวันพุธให้ 394 ก็คือเข้าทั้ง 3 ตัวนะคะ ทั้งล่างทั้งบนทุกคนครบเลย เดี๋ยวถ้ายังไงแม่น้ำหนึ่งเขาปล่อยสายด่วนเขาจะปล่อยค่ำๆอ่ะทุกคนประมาณ6 โมง 1 ทุ่มนี่แหละ เดี๋ยวแม่ศรีนวลจะมาอัปเดตให้นะคะ พิมพ์รอไว้ได้เลยจ้ะ
แล้วก็พ่อเฮฮา34 มาล่างนะคะ ตรงๆเลยเนาะสอบผ่านนะคะวันนี้ก็หวังว่าจะเดินดีไหลดีต่อนะคะ30 มกราคม 69 3 ตัว 764 นะคะ จับคู่ที่ 76 74 64 79 94 แล้วก็ 31 เน้นให้ที่ 74 แล้วก็ 64 นะคะพ่อเฮฮาเนาะส่วนมาอุนะจ๊ะสอบผ่านนะ39
ส่วน
นะขึ้นบนจ้ะแนวทางมาอุเป็นอีกหนึ่งใบที่ลาวนะคะโอเคเหมือนกันแฟนคลับก็ถามหาเยอะนะคะ มาดู 30 มกราคมใบขวามือวันนี้มาอุให้เด่นตำลาวคือ 3 จับคู่นะคะก็จะมี 25 23 27 35 37 57 นะคะ วงกลมเป็นตัวเน้นเด้อเน้นที่ 35 37 57 ค่ะ กันเบิ้ลให้ที่ 22 เบิ้ล 33 แล้วก็เบิ้ล 77 ค่ะพี่ๆมาอุเนาะ
ต่อด้วยหนูน้ำทิพย์ค่ะ หนูน้ำทิพย์ฟังแอดมินจะอธิบายให้ฟังใบซ้ายมือเป็นใบนะคะงวดวันพุธที่ 28 มกราคมที่ได้นำเสนอให้ เด่น 10 ล่างวันพุธให้ 6 ให้ 9 ให้ 2 ล่างออก 3 4 ไม่เข้า มีการรันสูตรใหม่ ถ้างวดไหนสูตรหลุดเขาจะรันสูตรใหม่เลยทุกคน ซึ่งเป็นใบขวามือนะคะ เหมือนเขาย้อนสูตร3 4 นะคะ 4 มานะคะสำหรับสูตรใหม่ของเขา ส่วนเด่น 10 ล่างนะวันนี้วันที่ 30 มกราคมให้เด่น 8 เด่น 0 เด่น 3 ท่านไหนชื่นชอบการคำนวณแนวทางหนูน้ำทิพย์ตามนี้เลยค่ะแม่ระยอง
ต่อด้วยแม่ แอดมินไม่เคยนำเสนอเราของแม่ระยองเลยนะพี่ๆ ยังไงฝากพิจารณาด้วยเนาะ ก็คือวันพุธเห็นว่าเข้านะคะ3 4 มาล่าง ตัววิ่งเก่าก็เข้าก็คือ 3 แอดมินได้ข้อมูลมานะคะวันนี้ 30 มกราคมเห็นว่าเข้า 5 งวดติด เข้า5งวดติดแสดงว่างวดวันพุธงวดที่5มาลุ้นต่อนะคะว่าวันนี้จะ6งวดติดไหมใช่ไหมแอดมินพูดถูกหรือพูดผิดเนี่ย แม่ระยองนะคะวิ่ง1แล้วก็3นะคะบนล่างนะคะสำหรับตัววิ่ง ชุดจับคู่นะคะให้1 2 1 5 1 6 1 7 1 8นะคะ32 35 36 37แล้วก็38ค่ะวงกลมเน้น4คู่เหมือนเดิมนะจ๊ะนะจ๊ะ
ต่อด้วยทะเลใจค่ะ
ทะเลใจเด่นมานะคะเด่นมาครบเลย9แล้วก็4แต่ว่าจับคู่ไม่เข้าเนาะ มาดู30มกราคมนะคะ ตัวเด่นให้เด่น3เด่น5ค่ะ จับคู่ที่เบิ้ล33 35 36 37 54 56 59แล้วก็69ค่ะ ชุด3ตัวให้3 3 5 4 3 5 4 3 6 3 5 6 9 3 5 9 3 6นะคะมีชุด4ตัวให้ด้วยนะคะพี่ๆเนาะมาแค่ตัวเด่นนะลุ้นต่อค่ะสินโคราชพี่ๆทุกคน
ต่อด้วยแอด
วินเข้านะคะวิน4ตัวให้นะคะ ใครตัดเล่นนะแอดมินคิดว่าอย่างน้อยก็ได้3ตัวตืดๆเนาะ3ตัวตืดๆก็น่าจะเป็น4 3 9 9 3 4 3 4 9นะคะประมาณนี้ อ่ะ34มาล่างจ้ะ3อ้าวมีแค่34ไม่มี39นะทุกคนเอามาล่างแล้วก็เข้าที่ตืดๆนะคะโอเคเนาะ มาดูแอดซินนะคะวันนี้6514 4ตัวเล่นอย่าลืมคัดเพิ่มเติมนะคะชุด3ตัวแอดซินให้514แล้วก็645ค่ะ จับคู่วันนี้14 15 45แล้วก็46 14 15 45 46นะคะลาวแอดสินโคราชจ้า
ตีเล็กต่อนะคะ
ตีเล็กหลุด อ่ะ30มคนะคะวันนี้เด่น1แล้วก็6 3ตัว3 1 7 3 6 7ค่ะ ชุด4ตัว2 3 1 7 2 3 6 7จับคู่ที่1 7 1 9 1 2 6 7 6 9แล้วก็62ค่ะส่วนแอดชัดชัยหลุดจ้าวันนี้1564นะ4ตัว3ตัว5 6 4 1 5 6 5 1 4เนาะ จับคู่6 4 5 6 1 4 6 1 5 4แล้วก็15นะคะ6คู่ค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยนะคะแอด Chalada
แอด Chalada นะคะมาบน93เป็นตัวกลับนะคะอันนี้เป็นชุดเต็มนะคะลาวของแอด Chalada เอามาดูวันนี้นะคะตัวเด่นคือเด่น9เด่น0เด่น1ตัวจับก็คือ3 4 5 9นะคะทุกคน จับคู่นะคะ93 94 95เบิ้ล99 03 04 05 09นะคะ13 14 15แล้วก็19นะคะวันพุธเข้านะคะเอามาลุ้นต่อนะสำหรับแอด Chalada จ้า
แล้วก็กระแต กระแตหลุด ส่วนวันนี้ตัวเด่น 964 ตัวจับ 017 สูตรชนที่ 9 ค่ะ มี 90 91 97 60 61 67 นะคะ 40 41 แล้วก็ 47 9 คู่ค่ะ
ตามมาติดๆกับน้ำหวาน ครูน้ำหวานนะคะ ลาวออก 3439 เด่น 3 มาจับคู่บ่เข้าเด้อ บ่เข้านะ มาดูของวันที่ 30 วันนี้ตัววิ่งคือ 9 นะ จับคู่ 90 94 96 46 แล้วก็ 75 นะคะ 5 คู่เนาะ ชุด 3 ตัวให้ 890 894 แล้วก็ 896 ลุ้นนะคะ เป็นงวดสุดท้ายของเดือนมกราคมแล้วเด้อ
แอดหัดค่ะ แอดหัด เข้าไหมพี่ ไม่เข้าเนาะ ลาวออก 3439 นะคะ สำหรับวันนี้ 30 มกราคมวิ่งรูด 0 ชุดจับคู่ 07 09 79 08 ติดเบิ้ลที่ 00 ติดเบิ้ลที่ 99 ค่ะ พี่วิน 0789 นะคะ เน้นๆ แข็งๆ 09 3 ตัวให้ 009 แล้วก็ 709 4 ตัว 9709 ถ้าแอดมินอ่านเร็ว กดแคปหน้าจอเลยนะคะ มีพี่ๆดูถึงตรงนี้ไหมเอ่ย รู้สึกว่าช่วงนี้คลิปแอดมินยอดวิวลดลงเยอะมากทุกคน
บนแล้วก็อ่านตัวเลขต่อนะคะ สำหรับตำราของแอดนันวันนี้ได้มาเร็ว เพราะว่าเจ้าของแนวทางปล่อยเร็ว มาแค่ตัวเด่นนะคะพี่ๆของงวดวันพุธก็คือ 3 จับคู่ไม่เข้าค่ะ มาดูวันนี้นะคะ 30 มกราคมแอดนันให้เด่นตำราคือ 0 แล้วก็ 3 เนาะ จับคู่ให้ที่ 2 7 2 8 8 3 นะคะ 78 70 80 ค่ะ 30 แล้วก็ 84 นะคะ อันนี้เป็น 2 ตัวชุดเต็ม ส่วน 3 ตัวมี 780 280 แล้วก็ 230 นะคะ
สุดท้ายของคลิปนี้นะคะพี่ๆไทเกอร์ค่ะ งวดวันพุธไม่เข้าเนาะ ลาวออก 3439 นะคะ วันนี้ 30 มกราคมไทเกอร์ให้ 4 ตัว 8590 นะคะ ชุดจับคู่ก็จะมี 85 89 80 ค่ะ 59 50 แล้วก็ 90 มีทั้งหมด 6 คู่ค่ะพี่ๆ